แม่ อีปอบเหลือง
นะต้องการให้คนชื่นชม แต่เธอทำไม่ได้ เธอต้องการให้มีคนชื่นชม แต่เธอทำไม่ได้ในขณะที่หมาตัวที่สองไม่ต้องการให้ใครชื่นชม แต่มันต้องการครอบครัวมันที่เพียบพร้อมและก็สมบูรณ์กินอิ่มนอนหลับมีเงินมีทองใช้หมาตัวที่สองมันไม่ต้องการให้ใครมาชื่นชม มันไม่ต้องการให้ใครมาสรรเสริญเยินยอ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินถึงเวลากินข้าวต้องมีข้าวต้องมีกับข้าว ต้องมีเงินใช้เวลาลูกขอเงิน ต่างจากพวกเธอ ที่ต้องการให้คนชื่นชม เงินที่บ้านไม่มีก็ช่างหัวมันข้าวไปเอาจากวัดกินก็ช่างหัวมัน อันนี้คือความต่างและความต่างอันนี้ มันไม่ได้ต่างที่อยู่ในใจสองฝั่งสองฝ่าย มันเป็นความต่างที่คนอื่นเขาก็มองเห็นและเขาหยิบเอามาเปรียบเทียบต่อหน้าต่อตา แล้วทำให้เกิดความเจ็บปวดเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกู้หนี้ยืมสินอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการสร้างฐานะครอบครัวการมีรายได้อะไรต่างๆ การหาเงินเข้าครอบครัวอะไรต่างๆ เธอด้อยทั้งๆที่เธอพยายามเด่นแล้ว แต่เธอด้อยเพราะว่าเธอดูแลครอบครัวไม่ได้ นะ มี
จำเลยที่หนึ่งเคยเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าจำเลยที่หนึ่งมีบัตรอีออนและบัตรอีซี่บายซึ่งเป็นบัตรเครดิต แต่ข้าไม่เคยเห็นตัวบัตรดังกล่าว ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าจำเลยที่หนึ่งมีหนี้นอกระบบหรือไม่ ส่วนตัวข้าพเจ้าในขณะเกิดเหตุ มีหนี้นอกระบบ
ไร่ล่ะพ่นยาฆ่าหญ้าสวนมันกี่ไร่ ต้องแบกน้ำเองนะแบกน้ำเองพ่นยาฆ่าหญ้าเองผสมยาฆ่าหญ้าเองอะไรเองทุกอย่าง เสมือนไม่มีผัว นะแล้วผลผลิตมันจะได้มาจากไหน แล้วรายได้มันจะงอกมาจากตรงไหนพี่เอกสวัสดีค่ะไม่มีรายได้งอก ทีนี้พอมาถึงสิ้นปีเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ธกสเฮ้ยอีหมาหมาตัวที่สองเรียกหมาตัวที่สองอีหมามาเคลียร์หนี้ให้กูหน่อย นะทุกปี เรียกอีหมาตัวที่สองไปเคลียร์หนี้ให้ตลอด
ในหมู่บ้านกกอกจะมีกลุ่มของธนาคารธกส.อยู่2กลุ่มซึ่งสมาชิกในกลุ่มจะค้ำประกันให้แก่กันแต่ข้าพเจ้าไม่แน่ใจว่าจำเลยที่หนึ่งอยู่กลุ่มเดียวกันหรือไม่ เจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรจับกลุ่มให้ข้าพเจ้าค้ำประกันการกู้ยืมเงินของจำเลยที่หนึ่งและให้จำเลยที่หนึ่งค้ำประกันการกู้ยืมเงินของข้าพเจ้ารวมถึงการกู้ยืมเงินกับธนาคารออมสินด้วย ในช่วงดังกล่าวข้าวก็เป็นหนี้อยู่กับธกส.เช่นเดียวกันแต่ข้าพเจ้าสามารถพูดคุยไก่กี่ยอกับพนักงานธกส.ที่ดูแลได้ ช่วงต้นปี 2563 ข้าพยายามหาเงินเพื่อชำระหนี้ให้ทันภายในกำหนดจำเลยที่สองก็เช่นเดียวกันและจำเลยที่สองได้มาพูดคุยกับข้าพเจ้าว่าไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ธกส.
ข้าพเจ้าเคยไปพูดทียอกับเจ้าหน้าที่ของธกส.ที่รับผิดชอบเพื่อเคลียร์หนี้ให้จำเลยทั้งสองมาประมาณ2 ครั้ง โดยเจ้าหน้าที่ธกส.แนะนำให้จำเลยทั้งสองกู้ใหม่เพื่อชำระหนี้เก่าเมื่อปี 2563 จำเลยที่สองมาปรึกษาข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงแนะนำว่าให้กู้ใหม่ชำระหนี้เก่าแต่อาจกู้ได้ไม่มากประมาณ 50,000 บาทแต่ในปี 2563 จำเลยที่สองค้างชำระดอกเบี้ยธกส.ประมาณ 20,000 บาทส่วนต้นเงินข้าพเจ้าไม่ทราบ เมื่อประมาณปลายเดือนมีนาคม 2563 จำเลยทั้งสองคนได้เจอข้าพเจ้าในสวนยางของข้าพเจ้าห่างจากบ้านพักประมาณ 2 กิโลเมตรจึงปรึกษาเรื่องหนี้ธกส.อีกครั้ง ข้าพเจ้าจึงแนะนำให้กู้ใหม่เพื่อชำระหนี้เก่าเหมือนเดิม แต่ขณะนั้นจำเลยที่หนึ่งได้พูดแทรกขึ้นมาว่าถ้าได้ไม่ถึง100,000 บาทก็จะไม่กู้ หลังจากนั้นข้าวกับจำเลยทั้งสองต่างแยกย้ายไปกรีดยางและข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะกู้ได้ไม่ถึง100,000 บาทจึงไม่พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ธกส.ให้
ตอนนั้นมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับ ตกลงกันไม่ได้นะคะ ไม่เข้าใจกันเกิดจากความเหมือนกันกับเรื่องเลี้ยงด้วงเหมือนกันกับเรื่องด้วงมันเกิดเหตุการณ์คล้ายๆการเลี้ยงด้วงเพราะฉะนั้นก็เลยชะงักหยุดจบ หมาตัวที่สองมันไม่ทำค่ะมันโกรธแล้วมันไม่ทำไม่มีการเดินเรื่องต่อจบ
ช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2563 ข้าพเจ้าไม่มีเหตุขัดแย้งใดกับจำเลยทั้งสอง ในช่วงเวลาดังกล่าวบางวันเมื่อจำเลยที่สองว่างจากงานจำเลยที่สองจะมารับเด็กหญิงชมพู่ ในช่วงดังกล่าวบ้านจำเลยทั้งสองมีรถยนต์กระบะ1คันรถจักรยานยนต์1คัน ในช่วงดังกล่าวข้าพเจ้ากับจำเลยทั้งสองยังมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันอยู่ ก่อนเกิดเหตุคดีนี้ข้าพเจ้าและครอบครัวของจำเลยทั้งสองไม่มีเรื่องโกรธเคืองกัน
มีการพยายามจะทำเรื่องเลี้ยงด้วงขึ้นมา ที่จะเลียนแบบเรื่องหมู โดยที่ ไอหมาตัวนั้นแหละมันไปเริ่มนะ มันไปเริ่มแล้วมันไปชวนไอหมาโปลิโอมาด้วยทีนี้ไปเชิญไอหมาไปชวนไอหมาโปลิโอมาด้วยเป็นไงคะต่างคนต่างอยากเป็นผู้นำเป็นไงคะกัดกันค่ะ ต่างคนต่างอยากเป็นผู้นำแล้วกัดกัน ไอหมาโปลิโอประกาศขายเครื่องสีเปลือกมะพร้าว ไปประกาศที่ไหน ถูกเชิญไปพูดที่ไหนนะ เครื่องสับมะพร้าวของผม 9,500 เครื่องสับมะพร้าวของผม 9,500 ใครสนใจนะเนี่ยโครงการเลี้ยงด้วงอะไรต่างๆเนี่ยนี่ทุกคนซื้อด้วงไปเลี้ยงแล้วเครื่องสับมะพร้าวมันจำเป็นติดต่อได้ 9,500 พอไอหมาตัวนี้มันรู้มันเป็นไงคะ กูจะซื้อตัดหน้าเพราะกูรู้ว่าราคามันแค่ 4,500 ไอหมาตัวนี้ก็ยืดอกมาเลย เครื่องนี้มัน 4,500 พอซื้อได้แล้วเป็นไง เอาขึ้นรถกระบะแห่รอบบ้าน
เมื่อประมาณปี 2562 ข้าพเจ้าจำเลยที่สองนางจุไรพรและนายนรินทร์ตกลงจะเลี้ยงด้วงและหนูนาด้วยกัน ซึ่งในการเลี้ยงด้วงจะต้องมีเครื่องสับมะพร้าวเพื่อให้ด้วงกิน ซึ่งนายนรินทร์มีเครื่องสับมะพร้าวอยู่แล้วหนึ่งเครื่อง แต่จำเลยที่หนึ่งต้องการซื้อเครื่องสับมะพร้าวเพิ่มเติมอีกหนึ่งเครื่องแต่ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยข้าพเจ้าจึงพยายามแยกตัวออกจากกลุ่มดังกล่าว แต่จำเลยที่หนึ่งได้พยายามขอให้ข้าพเจ้าสั่งเครื่องสับมะพร้าวให้หนึ่งเครื่อง ข้าพเจ้าจึงสั่งให้และเมื่อเครื่องสับมะพร้าวอันใหม่มา นายชาญนางสมควรนางจุไรพรและนายนรินทร์ไม่พอใจข้าพเจ้า โดยบอกว่าเครื่องสับมะพร้าวมีอยู่แล้วจะเอามาแข่งกันทำไม ครอบครัวข้าพเจ้ากับครอบครัวของจำเลยทั้งสองจึงไม่พอใจ และแยกตัวออกมาจากครอบครัวใหญ่ หลังจากนั้นข้าก็ไม่ค่อยได้คุยกันกับนายชาญนางสมควรนางจุไรพรและนายนรินทร์
เป็นไงคะ ผิดใจเจ้าคักบอ ปีนโต๊ะใส่กัน แม่นบอสู เกี่ยวกูไหม
เหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าเบิกความว่าจำเลยที่หนึ่งกระดกแผ่นโต๊ะหินอ่อนใส่นายนรินทร์หรือน้าแต่ที่บ้านตาชาญนั้น ข้าได้ยินมาว่าจำเลยที่หนึ่งและน้าแต่มีเหตุทะเลาะกัน แต่ข้าพเจ้าไม่ทราบว่ารุนแรงเพียงใดและมีเหตุการณ์ที่น้าแต่ไล่จำเลยที่หนึ่งออกจากบ้านหรือไม่
คะเกี่ยวกับอีหมาไหมคะไม่เกี่ยว ตีกันเอง ความอิจฉาล้วนๆความแย่งกันชิงดีชิงเด่นล้วนๆตัดหน้ากันปาดหน้ากันนะอยากให้ขุดไหมอย่าถามว่าอยากให้ขุดไหมอันนี้ไม่ใช่ความโชคร้ายมันคือความริษยาล้วนๆพวกสูกัดกันพวกสูตีกัน นะ กัดกันเหมือนหมา
ทนายโจทก์ร่วมที่หนึ่ง ชักถาม ครอบครัวของข้าพเจ้าเคยแบ่งเป็นสองฝ่าย เนื่องจากมีเหตุบาดหมางกัน โดยครอบครัวของข้าและครอบครัวของจำเลยที่สองเป็นกลุ่มหนึ่ง และพี่น้องคนอื่นกับตาชาญและยายสมควรเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง เหตุบาดหมางนี้ดำรงอยู่ประมาณ1 ปีก่อนเกิดเหตุทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่มีการพูดคุยกัน
เพราะฉะนั้น เรื่องราวพวกนี้มันก็เกิดขึ้นเพราะความริษยานะ มันไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะความโชคร้าย ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นแพะ เกิดขึ้นเพราะความริษยาล้วนๆนะ พอ
แม่ อีปอบเหลือง